อาศัยแล้วนะพยายามทำนะเพราะว่ามันอยู่ในสื่อเนาะนะครับ
รอรอรอ
อ่ะทางนั้นก่อนเอียงก่อน เอาปอเพิ่งมาเดี๋ยวรอสักครู่นะ
เดี๋ยวห้องน้ำก่อนนะคะ
โอเคคุณปอใส่จานไหม
ใส่จาน
เรียกหลายครั้งมากตีก้นเลย
นั่งรอตรงนี้เลย
ได้เลย
นั่งดื่มรอตรงนี้
โอเคเดี๋ยวคุณปอมานะโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตห้องน้ำแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาใหม่
นะถ้าพูดเยอะเชิญนะ โอเคเดินมาตามเองเดี๋ยวมาเอานะคุณปอนะ คิวไหนที่ข้ามบอกพ่อค้านิดนึงนะครับแล้วก็สลับคิวบอกพ่อค้าเด้อ10ก็แตกนะคะ ทีนี้ไม่มั่นใจเลยลังเลอยู่ข้างล่างเนาะนะครับ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเนาะใส่กางเกงอยู่นะคะ
ถ่ายทอดสดทุกวันเลยครับอ๋อครับครับ
พี่ๆอย่าแกล้งนะคะซูมตรงนั้นไม่เอานะคะ หลายคนบอกว่าใส่สีขาวบ่อยๆนะคะ จะได้เหมือนพี่โดมปกรณ์เรา ใส่เยอะๆนะโอ้ยเนาะ คิดถึงพี่โดมหรอก คิดถึงพี่โดมเพราะว่า stand-in ให้แกอยู่ตอนสมัยเล่นละคร อ้ำอธิชาติอ้ำอธิชาติโดมปกรณ์ลำ stand-in แล้วก็แสดงละครหลายเรื่อง
แล้วเมื่อก่อนตัวใหญ่กว่านี้ไหมหรือว่าตัว
ตัวใหญ่กว่านี้ไหมพ่อค้าไม่ได้เข้าฟิตเนส3 เดือนเพราะว่าเขาทำฟิตเนสใหม่นะครับฝากฟิตเนสไว้นะเร็วๆนี้เดือนหน้านะครับเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาอีกแล้วแล้วก็เป็นเคสรีวิวเนาะนะครับยูฟิตเนสตลาดพิชาใกล้ๆนี้เลยเด้อ พ่อค้าก็จะเต็มที่ในการโฟกัสเรื่องหุ่นแล้ว และที่สำคัญคือตอนนี้นอนน้อยมาก กินแทบจะไม่ได้ <laughs> ทำกลางดราม่าแต่รอยยิ้มทั้งประเทศค่ะ เอาใส่ถุงกลับบ้านบอกอ๋อน่าเลยดิเบาหวานเนาะไม่หวาน ตัดน้ำตาลนิดนึงไม่หวานน้ำตาล ร้อนนะไม่ใช่ว่าไม่ร้อน เดี๋ยวสักหน่อยก็ถอดแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีเวลาถอดไหม เพราะมันใส่ยาก <laughs> สู้ๆค่ะ สู้ๆสู้ๆ
มะนาวใช้มะนาวสดเลยนะ
หนาวสดทำใหม่ทุกอย่างนะโขลกพริก หลายคนไม่เห็นตำเลยค่ะเมื่อวานนี้ตำจนแดงไปเลย
เออ
แดงมากเลย
คนขาวมือแดงมาก
แดงแดงเห็นไหมแดงคน ชอบมาแดง
ปลาร้าค่ะ ตำป่านี่คือ the best ขายที่สุด
เบสเบส แป๊บนึงนะ
คิวเพียบเพียบ
คนนี้เบาๆคิวเบาๆหน่อยเพราะว่าบางคนบินมาจากคุณ บางคนบินจากภูเก็ตแล้วก็กลับเลยนะ
ตำเหมาบ่จ้า พอดีเน็ตไม่ดี
กินมาเพื่อสิ่งนี้แล้วก็ต่างประเทศรับช่
ตำเหมาคือ จะจ้างตำหรือว่าไงครับ
วงที่เป็นดราม่านะ
น่าจะได้นะครับ
เขาเอ็นดูเราเขาเข้าใจเราเขาอยากมาให้กำลังใจเราจริงๆหลายคนบอกว่าไม่อยากกินส้มตำก็ได้ไม่ซื้อก็ได้
พ่อค้ารอจัง
ค่ะ
แค่มาเห็นก็อิ่มอกอิ่มใจ ได้เห็นหน้า
แต่มาขอเห็นตัวจริงหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตัวจริง ข้างหน้าบอกคุณนี่อีกทางนึงด้วย
ใส่ถุง
ใส่ถุงมือเพราะว่า
แล้วของเราจะใส่ถุงหรือใส่ถาดอะ
ใส่จานไหมเดี๋ยวดูเอานะครับแต่ยังไม่ทำเนาะของพี่โมเนาะ
ใส่จานนะ ยังยัง
ปลาร้าเดี๋ยว เอาไปเผา
อ๋อ
ไม่ใช่นะน้ำปลาร้านี่นะครับ
ไม่ใช่น้ำปลาร้า
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
เต็มไห อืม
ซอฟต์พาวเวอร์คนต่างชาติเขาโอ้
ซอฟต์พาวเวอร์
Amazing ว่าสันมันคืออย่างล่ะถังค่ะแต่ก่อนน่ะเป็นคนอีสานน่ะหอบน้ำค่ะนะครับใส่โอ่งนะครับเขาจะเอาใส่ยังสี่แหละ
ใช่ใช่
อยู่ตลาดรถไฟอุดรธานีนะครับ
นั่นนะครับซอฟต์พาวเวอร์เด้อนี่เด้อ
ใกล้ๆกับยูดีทาวน์
เห็นแบบนี้ซอฟต์พาวเวอร์นะ ถังถังนะ คุณจ๋าเนาะคุณจ๋ามานะคุณจ๋าเป็นบอ เอาบวกกันเนาะ
ทุกอย่าง9 บาทเอาไปทำบุญโหไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องติดต่อพี่ก้องเองนะครับ
เกี่ยวกับคุณปอเด้อ คุณปอคุณปอมายังเรียบร้อยแล้วนะคุณปอนะโอเค คุณเอ็ม คุณเอ็ม